คนาราศีสิงห์คุณอาจจะมีอะไรให้จุดประกายก็ได้ครับ อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ฮะอยู่ๆฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ฉันไม่ได้คิดจะทำสิ่งนี้อยู่ๆมันจุดประกายขึ้นมาซะอย่างนั้นลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมเนี่ย คุณอาจจะเรียกว่างานที่คุณทำอ่ะหรือสิ่งที่คุณจะต้องกระทำอ่ะ มันอาจจะต้องมีผู้ร่วมกระทำด้วยอ่ะครับอาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาในชีวิตครั้งเนี้ย งานที่คุณทำครั้งนี้และจะต้องติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าเนี่ย ระวังมันจะมีปัญหาเข้ามาร่วมล่ะนะหรือหรืออะไรฮะ เกิดปัญหากับคู่สัญญาคุณก็คุณก็ต้องไปร่วมงานกับเขาอ่ะเพื่อแก้ไขอ่ะอย่างนี้ก็ทายได้ครับได้ครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองกันคู่ครองลัคนาราศีสิงห์วันนี้เดี๋ยวนี้ คู่ครองของลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูนี่ครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในภพ มรณะ คุณน่ะสิงห์สิงห์สิงห์คุณมีเสาเล็งตึง ปัญหาอุปสรรคมาอยู่อะไรฮะมาอยู่ในภพ คู่ครอง ปัญหามีมานานแล้วแต่อะไรฮะแต่ฉันทำการแก้ไข แต่แต่แต่ศุกร์เอยเสาเอยราหูเอยไม่เป็นกาลีถ้าเป็นกาลี เรื่องราวอะคล้ายๆกันแต่การแก้ไขนี้ ไม่สำเร็จครับบอกก่อนเลยการแก้ไขนี้ไม่สำเร็จครับ นะแต่หากศุกร์เอยเสาเอยราหูเอยมิได้ มีความเสียหายใดๆก็ต้องบอกว่าไอ้ปัญหาเก่าๆเรื่องคู่ครองฉัน นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าปัญหาเก่าๆด้วย รวมถึงปัญหาเก่าๆด้วยบางคนก็คู่ครองอ่ามีคู่มาแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเก่าๆหรือเรื่องอื่นก็ได้นะครับเช่นไปทำธุรกิจไปไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเหอะอ่าอย่างนี้ก็ได้รวมถึงตรงนี้ด้วยจะเป็นคู่ครองของชาวบ้านเขาหรือไม่ใช่คู่ครองชาวบ้านเขาเป็นเรื่องเก่าๆที่คู่ครองฉันเนี่ย ไปทำมา เก่าๆเนี่ยไปทำมาแล้วเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้หากศุกร์เสาร์ราหูมีความเสียหายคุณจะต้องดำเนินการแก้ไขและแก้โคตรยากเลยเผลอๆแก้ไม่จบด้วยแต่หากศุกร์เอยเสาร์เอยราหูเอย ไม่เสีย เรื่องเก่าๆด้านคู่ครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างคุณจะแก้ไขได้ไม่ยากครับเหมือนกับใน
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานสมผุดในวันที่หนึ่ง มกราเหมือนกันครับนะฮะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวอาทิตย์ครับเลขหนึ่งไทยเนี่ยนะครับ นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ย มาอยู่ในราศีธนูนะฮะร่วมพระพุธ นะครับ ภพ ปุตตะนะครับ ปุตตะแปลว่าอะไร ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะฮะการที่ตัวคุณมาอยู่ในภพบุตรบริวารอาจจะคุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าทำอะไรร่วมกับ ลูกหรือว่าบริวารอ่ะบุตรบริวารอ่ะคุณมีกระทำคุณมีการกระทำอะไรร่วมกับเขาละ นะฮะและ และมีพระพุธอยู่ร่วมด้วยนะฮะพระพุธเนี่ยมาจากราศีกันภพภพการเงินครับ และยังมาจากที่ที่ราศีมิถุนภพลาภะครับจะเป็นเงินทองผลประโยชน์ฉันจะต้องทำเรื่องนี้ร่วมกับบุตรบริวารโดยมีเงินทองและผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องร่วมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่กระทำเฉยๆนะมีการใช้เงินใช้ทองด้วยแหละนะมีการใช้ผลประโยชน์อะไรด้วยล่ะนะฮะร่วมกับเขาละนะฮะ ทีนี้ เอ๊ะทำดีหรือทำร้ายล่ะนั่นน่ะสินะฮะ ก็ต้องดูว่าบริบทของดวงอาทิตย์เอ่ยพระพุธเอ่ย บริบทเขาเป็นอย่างไรล่ะนะฮะจะให้สิงห์ทุกคน เหมือนกันไม่ได้ครับ นะฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีดวงดาวเนี่ยลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันถูกครับอยู่ใน <coughs> อยู่ในภพเรือนที่เดียวกันด้วย แต่คำทำนายเนี่ยมันคล้ายกัน มันแตกต่างว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเท่านั้นเองครับนะและอะไรเป็นตัวพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ต้องดูทักษะประกอบครับอย่างอื่นด้วยนะอย่างอื่นดูได้ครับแต่ทักษะเนี่ยเป็นอะไรที่จับต้องได้ง่ายสุดนะฮะเพราะทักษะเนี่ยถ้าไม่เอาแบบว่าทั้งวิชาเลยเนี่ยฉันขอแค่ ดูแค่ดีร้ายเนี่ย เรียนรู้เนี่ยผมว่า สองสาม ชั่วโมงเนี่ย คุณรู้แล้วล่ะจริงคุณรู้แล้วล่ะ สองสาม ชั่วโมงนะฮะ ท้ายคลิปก็มีวิธีการหาทักษะให้ลองไปเรียนรู้ดูก็ได้รู้ว่าวันนี้เดี๋ยวนี้อาทิตย์คุณเนี่ย บริบทเป็นอย่างไรนะฮะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีการกินีนะฮะหากเป็นทักษะดีๆเนี่ยก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีอันนี้ก็เป็นทักษะที่ว่าไม่เกเร ฉะนั้นอาทิตย์มาอยู่อย่างเงี้ยอาทิตย์ร่วมพุธอาทิตย์เอ่ยพุธเอ่ยทักษะไม่เสียเออคงเป็นเรื่องดีๆอ่ะนะฮะยกเว้นมีหนึ่งเดียวครับกาลกินีครับหากอาทิตย์หรือพุธหนึ่งในนี้มีการีสถิตร่วมแสดงว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ นะฮะเหมือนกับคุณเนี่ยมีเหตุใช้เงิน คุณมีเหตุใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับบุตรบริวาร หากอาทิตย์พุธไม่เสีย ไอ้เรื่องใช้เงินเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเช่น การศึกษาเอ่ยหรืออ่ะลูกไปเรียนลูกไปทำงานอะไรเงี้ยคุณอาจจะใช้เงินไป ในการเริ่มต้นอะไรให้เขาอะเอออย่างนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่ดีแต่หากอาทิตย์เอ่ยพุธเอ่ยเสียหายเป็นยังไง บุตรบริวารมีเหตุเดือดร้อนฉันก็ต้องเอาเงินไปช่วยเหลือสิอย่างนี้เป็นต้นยังอย่างอื่นได้อีกนะนะฮะอ่ะเช่นเนี่ย ถ้าจับดูเนี่ยยังอุ่นอยู่เลย <laughs> ยังอุ่นอยู่เลยอะไรยังอุ่นคือเพิ่งมาดู วันสองวันนี้เองเพิ่งมาดู เขาเป็นยังไงฮะ เขาเป็นธนูเอ้ยเขาเป็นสิงห์เหมือนกัน ดาวจรอยู่เหมือนกันแต่เขาเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรครับ เขาเนี่ย คือปุตตะเนี่ยมันแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆ คนคนนั้นเป็นยังไง คนคนนั้นนี่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะยังเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะตะแปะไก่เลยนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้ที่ที่มาเจอเนี่ย คือเขาเนี่ยตัวเขาคืออาทิตย์ไงสิงห์ทุกคนก็คืออาทิตย์อ่ะ อาทิตย์มาอยู่ในปุตตะคนคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับลูกกับหลานหรอก แต่เขาเขามีการจุดประกายเริ่มต้นจุดประกายยังไง คือเขาอะอยากออกกำลังกายอันนี้เล่าให้ฟังเลยเพราะว่าผมเพิ่งดูกับเขาอะเนี่ยสดๆร้อนๆยังจับยังอุ่นอยู่เลยนะฮะ เขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เลย คือเขาไม่ได้อยากเริ่มต้นหรอก อยู่ๆก็เอ๊ะ อยากออกกำลังกายวิ่งดีไหมอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ไปเจอจักรยานคันหนึ่ง นะไปเจอจักรยานคันหนึ่งเป็นยังไง ก็ถูกใจก็ไปซื้อมา กะว่าเอามาปั่นเพื่อสุขภาพนะปกติไม่เคยทำไงเริ่มต้นไงไปปั่นเพื่อสุขภาพและทีนี้ยังไงฮะก็ใช้เงินใช้ทองซื้อสิอ่าอันนี้ดาวเขาไม่เสียไปไงเอามาปั่นเพื่อสุขภาพเป็นการใช้เงินใช้ทองที่ได้ประโยชน์อะ อย่างนี้เป็นต้น และสำคัญกว่านั้นอีกเริ่มต้นสำคัญกว่านั้นอีกไม่ได้แค่ตรงนั้นนะอ่า พอมาปั่นแล้ว รถก็ดีอะไรก็ดีแต่ฉันไม่ถูกใจรูปทรงเลยอ่าแล้วยังไงครับ ประกาศขายทางออนไลน์อ่ะ สำคัญมันขายได้อ่ะ <laughs> ในเวลารวดเร็วขายได้เฉยเลยพอขายได้ไง ไปเอามาใหม่ นะไปเอามาใหม่ เอามาได้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมก็ต้องสงสัยเฮ้ยแล้วเขาขายได้ยังไงวะอ่าขายขาดทุนเยอะไหมขายไม่ขาดทุนเฮ้ยแล้วทำไมตาคนนั้นไม่ไปซื้อที่อื่นก็ได้นี่ของใหม่เขาไม่ได้ซื้อรถใหม่จักรยานอ่ะเขาไปซื้อมือสองนี่แหละเอออ่าในราคาที่ ย่อมอยากเขาบอกว่าเขาซื้อมามัน มันต่ำกว่าท้องตลาดนิดนึงอ่ะเจ้าเนี้ยอะไรเงี้ยเขาเขาไปได้มาก็เลยทำให้เขาปล่อยจักรยานเนี้ยในราคาท้องตลาดได้ทำให้เขาขายได้ก็เลยไปซื้อมาใหม่พอซื้อใหม่ปั่นไปอะไรลงขายทีอ้าวขายได้คือเขาเพิ่งมาดูกับผมแต่อะไรฮะ แต่เขาเนี่ย คือเขาเนี่ยทำมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วเรื่องเนี้ย อ่า เดี๋ยวก่อนถอยกลับไปอีก เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว นะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็อาทิตย์เนี่ยย้ายมาอยู่ธนูได้แล้วล่ะ แต่อะไรฮะแต่พุธยังอยู่พิจิกนะ นะฮะการเงินยังอยู่ที่อ่าวินาศนะอยู่เลยแต่ทำไมเงินถึงได้ มาร่วมกับเขาเนี่ยก่อนเวลาคืออย่างนี้ครับ ผมจะบอกให้มันเป็นแสงแห่งดาว อะไรคือแสงแห่งดาว หกโมงครึ่งพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย สมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงครึ่งแต่เชื่อเหอะหกโมงเช้าอ่ะ คุณน่ะ ออกมาเดินบนถนนเนี่ยโดยที่ไม่จะใช้ไฟฉายอ่ะมีแสงแห่งพระอาทิตย์เนี่ย ให้คุณได้ใช้งานแล้ว นะตัวท่านยังไม่แตะขอบฟ้าเลยแต่แสงมาแล้วเขาเรียกว่าแสงแห่งดาวพุธยังอยู่ที่พิจิกก็ตามทีเหอะแต่มันใกล้ที่คือมันใกล้ที่จะมาธนูเนี่ยมันมาก่อนได้แม้กระทั่งไปบังกรเนี่ยเรื่องราวยังอยู่ที่ธนูได้เลย อ่าเขาเรียกว่าแสงแห่งดาวเหมือนกันพระอาทิตย์ตกแล้วแต่พระอาทิตย์ตกหกโมงนะหกโมงครึ่ง แสงยังไม่หมดเลยเออแปลกไหมเออนั่นแหละเขาเรียกว่าแสงแห่งดาวครับมาเขาเรียกว่าก่อนหน้ารับหลังได้ทั้งหมด เสาเอ่ยราหูเอ่ยพระรหัสเอ่ยเหมือนกันนะฮะ ยังไม่ทันไปเลยเรื่องมาก่อนแล้วหรือ ไปแล้วเรื่องเพิ่งเกิดได้หมดครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะฮะไม่อย่างนั้นทุกลัคนาทุกราศี คงจะเหมือนกันหมดแล้วล่ะ ไม่เหมือนครับแต่ละคนมีเหตุต่างๆนานาบางคนมาก่อนการบางคนมาแล้วถึงเริ่มทำบางคนมาสักพักใหญ่ๆถึงจะเริ่มทำบางคนผ่านไปแล้วเพิ่งกลับมาทำอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าผ่านไปนานแสนนานนะเพิ่งผ่านไป อ่ะดาวดาวโยกย้ายหนีแล้วเพิ่งผ่านไป เรื่องเพิ่งกระทำอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย เขาเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอาทิตย์มาอยู่ในปุตตะริเริ่มเนี่ยไปเจออะไรให้จุดประกายอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะสิงห์คนไหนก็ได้คุณอาจจะมีเรื่องอะไรให้จุดประกายขึ้นมาเงี้ย ในช่วง มกราคมหรือธันวาคมก็ได้ปลายปลายธันวามกราแล้วเนี่ยนะไปปลายธันวามกรา ไปปลายมกราเอ้ยไปปลายธันวา ต้นมกราเนี่ย คุณอาจจะมีอะไรให้จุดประกายก็ได้ครับ อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ฮะอยู่ๆฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ฉันไม่ได้คิดจะทำสิ่งนี้อยู่ๆมันจุดประกายขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะอ่ะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอ่ะที่เขาซื้อจักรยานมาปั่นอ่ะแล้วขายอ่ะ กลายเป็นว่าสนุกดีกับกิจกรรมนี้แฮะอ่านะได้ปั่นรถใหม่ๆอยู่เรื่อยเบื่อก็เอามาขายขายแล้วก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ยจุดประกายความคิดนี้แก่เขาอย่างนี้เป็นต้นมีการใช้เงินใช้ทองในการลงทุนร่วมเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ถ้าอาทิตย์เสียพุธเสียล่ะ ก็ต้องระวังว่า มีเหตุจุดประกายก็จริงฮะแต่ แต่ไม่คุ้มค่าทางการเงินอ่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าสมมุติว่าเป็นคนคนถ้าคือที่มาดูกับผมอะอาทิตย์พุธเขาไม่เสีย ก็จุดประกายแล้วเงินทองไม่เสียหายไงแต่ผมเชื่อนะถ้าเกิดอาทิตย์เอ่ยพุธเอ่ยเขาเสียเนี่ย เขาอาจจะทำเหมือนเดิมมาแหละ สมมุติซื้อมาพันหนึ่งอาจจะขายได้เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยแต่ก็เพื่อความสุขทางใจฉันก็ทำเป็นไรฮะ มีกาลีสถิตทางการเงินเนี่ยตัวเขาหรืออาทิตย์หรืออาทิตย์เป็นกาลีหรือศุกร์พุธเป็นกาลีเนี่ย ตัวเขาและเงินเนี่ยในการริเริ่มอะไรเนี่ยมีความเสียหายทางการเงินเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นครับซื้อมาขายไปได้จริงแต่อะไรฮะแต่ขาดทุนแต่คนคนนี้ไม่ขาดทุนเพราะ อาทิตย์และพุธเขาไม่เสียอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะไหนเรามาดูการงานกันสิ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวการงานของลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ครับมาจากพฤษภเนี่ยพบการงานเนี่ยนะฮะและพุธเนี่ย เอ้ยศุกร์เนี่ยยังมาจากราศีตุลพบอะไรฮะ พบ สหัชชะสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารสหัชชะแปลว่าญาติแปลว่าเพื่อน นะการงาน และการติดต่อสื่อสารมัดรวมกันไปสู่อะไรฮะ ไปสู่ ภพ ปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่คู่สัญญาอย่างนี้เป็นต้นเท่ากับว่าลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมเนี่ย คุณอาจจะเรียกว่าคุณอาจจะมีเรียกว่างานที่คุณทำอ่ะหรือสิ่งที่คุณจะต้องกระทำอ่ะ มันอาจจะต้องมีผู้ร่วมกระทำด้วยอ่ะครับอาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามาในชีวิต นะฮะหรือว่า มีมีลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เพราะปัตตานีแปลว่าคู่ครองคู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญาและแปลว่าลูกค้าด้วยนะ นะเข้ามาการกระทำครั้งนี้งานที่ทำครั้งนี้มีลูกค้าพอดีเห็นป่ะเขาขายได้เพราะว่าการงานเขามาอยู่ในปัตตานีเนี่ย เขาเขาเรียกว่าเขาปฏิสัมพันธ์กับอะไรฮะคนที่เขาไปซื้อแล้วเขาปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาไปขายอ่ะ เนี่ยอันนี้คือยกตัวอย่างอย่างอื่นได้อีกเยอะนะอย่างอื่นได้อีกเยอะนะเนี่ยแค่ยกตัวอย่างครับนะแต่อะไรฮะ แต่ว่า ครั้งนี้มีพระเสาร์อยู่ร่วมด้วย นะฮะ พระเสาร์เนี่ยมาจากมังกรครับมังกรคืออริอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินนะฮะทีนี้อาจจะเรียกว่า ครั้งเนี้ย งานที่คุณทำครั้งนี้และจะต้องติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าเนี่ย ระวังมันจะมีปัญหาเข้ามาร่วมล่ะนะหรือหรืออะไรฮะ เกิดปัญหากับคู่สัญญาคุณก็คุณก็ต้องไปร่วมงานกับเขาอ่ะเพื่อแก้ไขอ่ะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะนะฮะทีนี้อริยังแปลว่า ปัญหาภาระหนี้สินด้วยนะฮะก็ต้องระวังฮะ สิงห์ก็ต้องระวังว่าในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะเรียกว่ามีภาระหนี้สินเข้ามาในชีวิตอย่างนี้ก็ทายได้ครับและคุณงานเนี่ยการกระทำการงานเนี่ย คุณต้องไปทำการแก้ไขแล้วล่ะครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะแต่หากศุกร์เอ่ยเสาร์เอ่ยมิได้เสียหายอะไรปัญหามีได้ครับแต่คุณจะแก้แบบแบบว่าแก้ง่ายอ่ะ แต่หากศุกร์เสาร์มีความเสียหายเกิดอะไรขึ้นพอเสียหายแล้วเป็นไงฮะเสียหายแล้วฉันต้องแก้ไขพอมีกาลีสถิต ปัญหาครั้งนี้มันเริ่มใหญ่กว่าที่คิด แก้ไขยากกว่าที่คิดครับนะเห็นไหมเหมือนกันแต่กาลีเอ่ยหรือทักษะดีๆเอ่ยมันทำให้มีความแตกต่างครับทักษะดีๆปัญหามีครับแก้ได้ไหมแก้ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกแต่หากเป็นกาลีปัญหามีเหมือนเดิมครับแก้ยากจังเผลอๆแก้ไม่จบคาราคาซังอีกอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะนะฮะแล้วศุกร์เนี่ยยังเป็นการติดต่อก็เหมือนกับว่า ปัญหาเนี้ยฉันจะต้องติดต่อเพื่อแก้ไขแล้วสิ อย่างนี้ก็ทายได้ครับทีนี้ คู่สัญญาคุณไปไหนนะคู่สัญญาเขาไปมรณะครับ นะฮะอันนี้อาจจะชี้ได้ว่า ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย งานที่คุณทำสิงสิงสิง ในเดือนมกราคมเนี่ยงานที่คุณจะกระทำเนี่ย โดยมีคู่สัญญาเข้ามาร่วมเนี่ยหรือมีลูกค้าอะไรเข้ามาร่วมเนี่ยนะฮะ มันจะมีปัญหาครับ นะฮะมันจะมีปัญหาครับเพราะดาวเจ้าเรือนของ ปัตตนิคู่สัญญาคู่ลูกค้าอะไรเนี่ยไปสู่มรณะมรณะแปลว่าเสียหายครับนะฮะแสดงว่า คู่สัญญาเกิดความเสียหายลูกค้ามีเหตุเสียหายฉันต้องกระทำการแก้แก้ไขปัญหาครั้งนี้ให้มันลุล่วงหากศุกร์เอ่ยเสาเอ่ยราหูเอ่ยไม่เสีย ปัญหานี้น่าจะแก้ได้ไม่ยากหรอกครับแต่หากศุกร์เอ่ยเสาเอ่ยราหูเอ่ยเกิดความเสียหาย ปัญหานี้แก้ยากชะมัดเลยกว่าจะจบเผลอๆคาราคาซังอีกอย่างที่บอกอะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะนะฮะทีนี้ พระฤหัสบดีเนี่ย เขาเป็นเจ้าเรือนอะไรฮะเขาเป็นเจ้าเรือนจากมีนก็คือมรณะมรณะมาสู่ภพการงานอีกทั้งพฤหัสยังมาจากธนูภพเริ่มต้น นะฮะเริ่มต้นเริ่มต้นในการงาน ลัคนาราศีสิงห์นะครับ เกณฑ์พฤหัสเนี่ยไม่ใช่เกณฑ์เดือนหรอกเนาะนะฮะ เขาย้ายมาตั้งแต่แถวแถวสงกรานต์หกเจ็ดแล้วน่าจะย้ายอีกทีไปสู่มิถุนก็สงกรานต์หกแปดแสดงว่าอยู่ตรงนี้อีกหลายเดือนละนะเท่ากับว่าสิงห์ สิงห์สิงห์มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณอาจจะมีชิ้นงานอะไรใหม่ๆบางคนบอกไม่เห็นมีเลยก็เขายังอยู่ตรงนี้ บางคนเขามีมาแล้ว บางคนก็เพิ่งมีบางคนยังไม่มีแต่ยังไม่มีอย่าคิดว่าอาจจะไม่มีเพราะอะไรฮะเพราะเขายังอยู่ตรงนี้อีกหลายเดือนอย่างที่บอกอะ บางคนมาก่อนการบางคนมาปุ๊บถึงทำบางคนมากินกาแฟกินข้าวก่อนเรียบร้อยถึงจะเริ่มทำงานบางคนเลิกงานแล้วฉันค่อยทำอ่ะย้ายมามิถุนได้ได้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งถึงมาเริ่มกระทำการที่ พบการงานเนี้ย ก็ได้เพิ่งมาเพิ่งมาริเริ่มอ่ะเออมาช้าแต่แต่ต้องมามาช้าแต่มาช้าแต่ต้องมาอย่างนี้เป็นต้นหรือหรือหรือ หรือคุณมีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับบุตรบริวารไหมเช่นมีมรณะมาร่วม มีปุตตะมาร่วม อยู่ในภพการงาน บุตรบริวารป่วยหรือเปล่าล่ะ ตัวคุณป่วยหรือเปล่าล่ะ แล้วยังไงฮะฉันต้องกระทำการแก้ไขก็คือรักษานี่แหละอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเหตุใช้เงินใช้ทองตรงเนี้ย สำคัญฮะคุณอยู่ในภพการเงินเนี่ยแสดงว่าการกระทำอะไรของคุณในช่วงนี้ แตะตรงไหนเป็นเงินเป็นทองฮะ ในส่วนดีแตะตรงไหนก็ได้เงินได้ทอง ในส่วนเสียแตะตรงไหนเสียเงินเสียทองก็ต้องดูทักษะให้ดีๆครับเห็นไหมสิงห์บางคนจะเสียเงินเปล่าไม่เสียฮะบางคนก็ได้สิงห์บางคนได้เงินเปล่าเขาไม่ได้หรอกเขาเสียเงินด้วยเหตุนี้เป็นหลักครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะเนี่ยมีการริเริ่มสิงห์เนี่ยนะ เหมือนกับ ในช่วงหกเจ็ด สงกรานต์หกเจ็ดสงกรานต์หกแปดเนี่ย เหมือนกับคุณมีการเริ่มต้นใหม่อยู่นะอาจจะยังมาไม่ถึงในเวลานั้นก็ได้ครับบางคนเขาทำแล้วอ่ะบางคนเพิ่งกระทำอ่ะบางคนยังรอโอกาสที่จะกระทำอยู่ นะแต่เกณฑ์เนี้ยกินยาวถึงสงกรานต์หกแปดก็ จากวันนี้ไปถึงสงกรานต์หกแปดเนี่ยนะมกรากุมภามีนาเมษาทั้งเดือนเนี้ยนะร่วมสี่เดือนเนี่ย ในสี่เดือนเนี้ยจะเป็นเดือนไหนจะเป็นวันไหนก็อีกเรื่องนึงแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณอาจจะต้องริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ได้ เหมือนที่บอกอะเอาแค่เรื่องจักรยานนี่คือริเริ่มแบบสนุกสนุกอะ บางคนริเริ่ม เรียกว่าเป็นเนื้อเป็นหนังกว่านี้ บางคนก็เป็นคนเป็นการริเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆได้หมดได้หมดนะฮะอ้าวทำไมริเริ่มมันไม่มันมันจะบอกว่าริเริ่มใหญ่ริเริ่มกลางริเริ่มเล็ก ไอ้ตรงเนี้ย บอกไม่ได้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่น ฝนตกอยู่หาหนึ่งเนี้ยคุณไปยืนกลางฝนเนี้ย เปียกทั้งตัวไหมเปียกทั้งตัวแล้วถ้าคุณฝนตกปุ๊บรีบหนีไปอยู่ในศาลาเปียกนิดเปียกหน่อยฮะวิ่งไปหลบ บางคนอยู่ในบ้าน ไม่เปียกอ่ะเออไม่เปียกอ่ะนะฮะถ้าการริเริ่มเนี้ยเป็นฝนนั้นล่ะ ไอคนยืนอยู่กลางฝนเป็นไงโอ้โหริเริ่มแบบใหญ่ๆเลยเปียกทั้งตัวเนี่ยบางคนอยู่ในศาลาริเริ่มอะไรริเริ่มแบบว่า พอพอได้อ่ะคือไม่ใหญ่หรอกแต่ก็ไม่เล็กนะ ไอคนที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเนี่ยซื้อจักรยานเนี่ยซื้อจักรยานเนี่ยไม่ได้อะไรใหญ่โตเลยนะไม่ได้อะไรใหญ่โตเลยนะฮะคันหนึ่ง อ่าไม่เกินสี่ห้าพันบาทอ่ะคันหนึ่งอ่ะนะอย่างดีๆนะฮะบอกว่าดีแบบพอปานกลางนะไม่ต้องเอาเทพนะเรื่องเทพเอาหรือว่าจักรยานซุปเปอร์คาร์อะไรไม่ต้องไปพูดถึงเอาแบบว่าทั่วๆไปอ่ะก็ สองพัน กว่าไปจนอ่าไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยกลางๆเนี่ยแถวๆเนี้ยริเริ่มแบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักก็ได้เขาอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าหากฝนนั้นเป็นคือพระรหัสกาลีเงี้ยก็ระวังฮะ อาจจะเสียหายใหญ่ก็ได้ อยู่ในศาลาเสียหายแบบครึ่งๆกลางๆไม่เป็นไรเว้ยยังพออาศัยได้อยู่ในบ้านเสียนิดนึงเสียก็เออยิ้มยิ้มอ่ะช่างมันเถอะแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับเนี่ยมันทำให้แต่ละคนแตกต่างกันขึ้นไปครับเพราะว่าดาวมาอยู่เหมือนกันเนี่ยมันทายคล้ายกันได้ครับแต่หนักเบาเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยืนยันครับไม่เหมือนกันเพราะอะไรฮะผมเห็นดาวจรผมเอาทักษะจับแต่ผมไม่เห็นดาวเดิมดาวเดิมเป็นตัวกำหนดอะไรที่ แบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะฮะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือโจทย์ไม่ครบทำนายครบไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่เห็นทั้งกระดานน่ะแต่ถ้าเห็นทั้งกระดานเราก็ชี้ได้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้เห็นโจทย์ครบอะคำตอบถูกต้องต้องมีให้แต่ถ้าโจทย์ไม่ครบเอาอะไรมาล่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับนะทีนี้ ไหนเรามาดูซิอังคารเนี่ยเป็นใคร อังคารเนี่ยของลัคนาราศีสิงห์มาจากพิจิกภพพันธุพันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ครับ พันธุแปลว่าทรัพย์สินเนี่ยก็คืออ่าบ้านที่ดินยานยนต์นะถ้าเป็นบุคคลก็ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวคุณนะจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ต่ำกว่าก็ได้แต่เขาเป็นคนในครอบครัวฉันนะถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์นะอย่างนี้เป็นต้น และอังคารยังมาจากที่เมษภพสุภะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกเหมือนกัน นะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกเหมือนกันสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในราศีกรกฎภพวินาสนะ นะฮะวินาสนะเนี่ยมันแปลว่าเสียหายครับวินาศนั่นแหละ ถ้าเสียหายอยู่กลางฝนก็วินาศสันตโลกันไปเลย นะครับนะฮะ แต่วินาศทายดีได้นะอ่าไม่ใช่วินาศก็คือต้องเสียอย่างเดียวไม่ใช่ฮะวินาศทายดีได้ครับนะฮะทีนี้วินาศทายดีอย่างไรวินาศทายว่าต่างถิ่นแดนไกลหรือเบื้องลึกเบื้องหลัง นะเรามาทายดีๆกันก่อนนะมีพันธุมาอยู่เบื้องหลังเนี่ยเหมือนกับ พันธุวินาศนะเนี่ย เป็นยังไงพันธุวินาศนะเนี่ยเหมือนกับให้ระวังในเสียสมมุติว่าอังคารเสียหายเอางี้ก่อนนะถ้าอังคารเสียหายเนี่ย นะฮะก็แสดงว่าวินาศนะคือความเสียหาย ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยไหมล่ะเสียหายอ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีเรื่องเดือดร้อนมาให้ช่วยไหมล่ะเสียหายเนี่ย นะฮะหรือเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถได้หมด ซ่อมที่ดินก็ถมที่อะไรเงี้ยกั้นรั้วถมที่ ได้หมดอย่างนี้เป็นต้นครับหากอังคารไม่เสียล่ะเออหากอังคารไม่เสียนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่า บ้านที่ดินยานยนต์เนี่ย อันเนี้ยเบื้องหลังเนี่ยจะเรียกว่าจัดเก็บก็ได้นะบอกก่อน จะเรียกว่าจัดเก็บก็ได้นะจัดเก็บยังไง ก็ต้องมาดูพระเสาร์ครับนะฮะมาดูพระศุกร์ คุณอาจจะมีการกระทำอะไรร่วมกับคู่ครองก็ได้อาจจะมีปัญหาให้แก้ ไม่เถียงหรอกมีปัญหาให้แก้เสาร์อยู่เงี้ยก็ยังไงต้องมีปัญหาแหละแต่ คู่ครองคุณอ่ะเขาไปมรณะ มรณะแปลว่า มรดกก็ได้ครับในส่วนดี นะคู่ครองคุณอาจจะมีมรดกตกทอดไอ้คำว่ามรดกตกทอดเนี่ยเป็นบ้านที่ดินยานยนต์หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้หรือเป็นกรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ถ่ายได้ครับนะฮะนะฮะทีนี้ คู่ครองคุณอ่ะอาจจะมีมรดกก็ได้แล้วยังไงฮะได้มาแล้วก็เอามาจากเก็บใครให้ก็พันธุให้อ่ะผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ทายได้ครับทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองกันคู่ครองลัคนาราศีสิงห์วันนี้เดี๋ยวนี้ คู่ครองของลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระราหูนี่ครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในภพ มรณะ คุณน่ะสิงห์สิงห์สิงห์คุณมีเสาเล็งตึง ปัญหาอุปสรรคมาอยู่อะไรฮะมาอยู่ในภพ คู่ครอง ระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองระวังมีปัญหากับคู่ครอง นะฮะ และคู่ครองคุณเนี่ยก็ไปมรณะเกณฑ์นี้หากเสาเสียเอ่ยราหูเสียเอ่ยระวังมีปากมีเสียงหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาใดๆก็ช่างเหอะกับคู่ครองระวังมีเหตุแยกย้ายต่อกันครับเพราะ มรณะแปลว่าจากไปนะ เมื่อกี้เนี่ยทายได้มรดกคือเสาดีราหูดีนะเขาอาจจะได้แต่ถ้าเสียเนี่ยอาจจะทะเลาะเบาะแว้งเป็นไงฮะ ทะเลาะเบาะแว้งแล้วเขาจากไป นะแต่ถ้าเป็นเรื่องมรดกล่ะ ถ้าเสาเสียเอ่ยราหูเสียเอ่ยก็ต้องบอกว่าระวังมรดกที่ได้มามีปัญหา แล้วต้องทำการแก้ไขแบบยากๆอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะถ้าเป็นคู่ครองไม่เกี่ยวมรดกไม่เกี่ยวเกี่ยวความรักอย่างเดียวเนี่ย ถ้าเสาเสียราหูเสียก็ระวังว่าทะเลาะเบาะแว้งแล้วฮะ มีเหตุ ให้คุณกับเขา ได้ห่างกันไอ้ห่างกันอาจจะห่างกันเดี๋ยวเดียวกลับมาได้นะ นะเพราะอันนี้ไม่เห็นชะตาเดิมไม่รู้หรอกนะห่างกันเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวกลับมา หรือ ห่างไปเลยไปแล้วไม่เอาแล้วอย่างนี้ก็ได้ครับหรืออีกหรืออีกหรืออีก หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคู่ครองที่เป็นของชาวบ้านเขาอะ คือคนคนนี้ เขาไม่ได้โสดอะเออใช้คำนี้ก็ได้คนคนนี้ไม่ได้โสดอะ และไอเหตุที่ไม่โสดแล้วคุณไปปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นเพราะอันนี้เขาอยู่มรณะ คู่ครองมรณะแปลว่าของชาวบ้านเขาก็ได้นะฮะ คู่ครองที่ไม่โสดเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้ปัญหาเกิดแล้วและที่สำคัญปัญหานี้อาจจะมีมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยไม่ใช่ว่าเพิ่งมีปัญหาผมคิดว่าไม่คิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าปัญหานี้มีมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่อะไรฮะแต่ในเดือนมกราคมอ่ะ คุณน่าจะมีเหตุอะไรที่ต้องกระทำการฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งและในเดือนมกราคมอย่างนี้เป็นต้นครับคือทำการแก้ไขอ่ะ จะแก้ไขยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตานั้นนั้นนั้นความเหมาะสมแต่ละคนเห็นไหมจะให้สิงเหมือนกันเหมือนกันทำแบบแบบแบบเดียวกันไม่ได้หรอกบางคนเขาแก้ไขแบบนี้บางคนแก้ไขอย่างนั้นมันเรื่องของเขา นะมันเรื่องของเขานะนะฮะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับ ปัญหามีมานานแล้วแต่อะไรฮะแต่ฉันทำการแก้ไข แต่แต่แต่ศุกร์เอ่ยเสาเอ่ยราหูเอ่ยไม่เป็นกาลีถ้าเป็นกาลี เรื่องราวคล้ายๆกันแต่การแก้ไขนี้ ไม่สำเร็จครับบอกก่อนเลยการแก้ไขนี้ไม่สำเร็จครับ นะแต่หากศุกร์เอยเสาร์เอยราหูเอยมิได้ มีความเสียหายใดๆก็ต้องบอกว่าไอ้ปัญหาเก่าๆเรื่องคู่ครองฉัน นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าปัญหาเก่าๆด้วย รวมถึงปัญหาเก่าๆด้วยบางคนก็คู่ครองอ่ามีคู่มาแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเก่าๆหรือเรื่องอื่นก็ได้นะครับเช่นไปทำธุรกิจไปไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเหอะอ่าอย่างนี้ก็ได้รวมถึงตรงนี้ด้วยจะเป็นคู่ครองของชาวบ้านเขาหรือไม่ใช่คู่ครองชาวบ้านเขาเป็นเรื่องเก่าๆที่คู่ครองฉันเนี่ย ไปทำมา เก่าๆเนี่ยไปทำมาแล้วเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้หากศุกร์เสาร์ราหูมีความเสียหายคุณจะต้องดำเนินการแก้ไขและแก้โคตรยากเลยเผลอๆแก้ไม่จบด้วยแต่หากศุกร์เอยเสาร์เอยราหูเอย ไม่เสีย เรื่องเก่าๆด้านคู่ครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างคุณจะแก้ไขได้ไม่ยากครับเหมือนกับในเดือนมกราเป็นเดือนแห่งการแก้ไข จะแก้ยากแก้ง่ายก็ดูที่พระศุกร์พระเสาร์และราหูท่านมาดีมาร้ายหากมาดีแก้ง่ายหากมาร้ายอาจแก้ได้ยาก แก้ได้นะอาจแก้ยากสักหน่อยหนึ่งหรือแก้ไม่สำเร็จเว้ยงานนี้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับเกณฑ์นี้ยังหมายถึงระวังคู่ครองของลัคนาราศีสิงห์มีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยก็ถ่ายได้ครับ อย่างนี้เป็นต้นครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมครับ สวัสดีครับ